มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรยุทธ-บุญทรงเต้น ณัฐวุฒิได้รับพระราชทานอภัยโทษ สรยุทธ-บุญทรงณัฐวุฒินะคะได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษตามสัดส่วน เผยมีผู้ต้องขังทั่วประเทศกว่า 200,000 ราย เข้าหลักเกณฑ์ค่ะ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 63 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ พ.ศ. 2563 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริเห็นว่าในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมควร พระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดี อันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 175 และมาตรา 179 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และมาตรา 261 ทวิวรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ 9 พ.ศ. 2517 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นไว้ดังต่อไปนี้ พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พ.ศ. 2563 มีทั้งสิ้น 20 มาตรา ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ทั้งนี้จะมีทั้งในส่วนได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว ตามมาตรา 5 เป็นกลุ่มผู้ต้องขัง ผู้ทำงานบริการสังคมหรือว่าทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ และผู้ได้รับปล่อยตัวคุมประพฤตินอกจากนี้ ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวตามมาตรา 6 ระบุว่าตามมาตรา 6 ภายใต้บังคับมาตรา 8 มาตรา 9 มาตรา 10 มาตรา 12 และมาตรา 13 และสำหรับนักโทษรายสำคัญที่ได้รับการลดโทษตามสัดส่วนก็คือ นายสรยุทธ สุทัศนจินดา ที่ถูกตัดสินจำคุก 6 ปี 24 เดือน เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา จะได้การลดโทษตามสัดส่วน ซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนสิงหาคมก็ได้รับการลดโทษ ส่วนผู้ต้องขัง กลุ่มผู้ต้องขัง บิ๊กเนม ซึ่งเป็นนักการเมืองส่วนใหญ่ไม่อยู่ในเกณฑ์ได้รับการพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวจากเรือนจำ เนื่องจากกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้าย แต่จะได้รับการลดวันต้องโทษตามสัดส่วนเพื่อเข้าสู่กระบวนการพักการลงโทษปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษ โดยนักโทษกลุ่มแกนนำการชุมนุม ก่อความไม่สงบปิดล้อมบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ต้องโทษจำคุก 2 ปี 8 เดือน อาทินายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ได้ลดโทษ และนายบุญทรง เตริยาภิรมย์ ได้รับการลดโทษตามสัดส่วน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ